มาเรื่องราวของเรากันต่อดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าจับตามองมากๆนะเป็นซีรีส์ที่มาแรงมากๆ Love Alert มีคำเตือนโปรดระมัดระวังนั่นเองนะคะทีมนักแสดงไม่ว่าจะเป็นน้องเจมส์น้องกาดนะคะน้องแมทธิวและน้องแฟมค่ะ4คนนี้นะคะเล่นได้กลมกล่อมมากๆและทำให้แฟนๆเนี่ยตกหลุมรักไปตามๆกันเลยใน Love Alert นั่นเองนะคะมีคำเตือนโปรดระมัดระวังในแต่ละ EP ค่ะก็ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆโดยเฉพาะฉาก NC หลายเลยคนบอกว่าพี่เล็กซี่ NC เรื่องนี้เนี่ยมันถึงพริกถึงขิงมากๆมันดูสดใสมันดูน่ารักและเร่าร้อนในเวลาเดียวกันนั่นเองนะคะอ่ะผลงานนะคะของทางช่อง 8 เขาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าคู่หลักๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะคะจิมมี่รับบทโดยน้องเจมส์ค่ะกับโตค่ะที่รับบทโดยน้องกาดนะคะพลอยสุภานั่นเองค่ะและเต๋รับบทโดยน้องแมทธิวนะคะแล้วก็ปลายฟ้าค่ะรับบทโดยน้องแฟ้มตนุภัทรนั่นเองนะคะก็เป็นความรักที่อบอวลแล้วก็สวีทกันมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกถึงความรู้สึกบางอย่างในตัวละครนั้นๆเบื้องหลังความหวานค่ะมันก็จะมีความน่ารักซ่อนอยู่นั่นเองค่ะโดยเฉพาะซีนที่หลายๆคนบอกว่ามันเร่าร้อนจริงๆคือฉากของน้องเจมส์ค่ะที่รับบทเป็นจิมมี่เนี่ยนะคะกับน้องกาดค่ะรับบทโดยน้องโตค่ะมาในโทนที่นิ่ง มีความเก็บงำมีเงื่อนงำบางอย่างความใกล้ชิดกันทั้งสองคนค่ะเหมือนการเลือกเดินนะคะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยมากกว่าเพื่อนเป็นการเผลอไผ่เข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆลึกขึ้นเรื่อยๆนั่นเองในขณะอีกฝั่งหนึ่งค่ะคู่ของเดวิดนะคะที่ น้องแมทธิวค่ะที่รับบทเป็นเต๋นะคะกับน้องแฟบที่รับบทเป็นปลายฟ้าเนี่ยแหละค่ะกลับเต็มไปด้วยแรงสั่นไหวทางอารมณ์นะคะโดยเฉพาะเลยบทสนทนาของปลายฟ้าที่ทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกสะกิดใจไม่น้อยเลยกับประโยคที่บอกว่าฟ้ามีกฎข้อหนึ่งที่เต๋ควรรู้ไว้ฟ้าเป็นคนไม่กินซ้ำนี่นะคะเป็นคนไม่กินซ้ำด้วยฟ้ายอมรับเมื่อคืนค่ะเต๋เนี่ยเยี่ยมมากๆเลยแต่กฎก็คือกฎไม่กินซ้ำไม่กินอะไรซ้ำอ่ะคุณผู้ชมไปหาคำตอบกันเอาเองนะไม่กินก๋วยเตี๋ยวซ้ำหรือเปล่าไม่กินข้าวผัดซ้ำหรือเปล่าหรือไม่กินขนมปังซ้ำหรือเปล่านะคะหรือไม่กินชีสซ้ำหรือไม่กินลูกพีชซ้ำเอาเป็นว่าค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสินเรื่องนี้เร่าร้อนจริงๆอ่ะฝากด้วยละกันคุณผู้ชมไม่อยากพูดอะไรเยอะนะคะอ่ะซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ Love Alert ค่ะมีคำเตือนโปรดระมัดระวังนะคะออกอากาศทางช่อง 8 ทุกวันอาทิตย์ค่ะช่วงเวลา 22:15 น.นะคะแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ด้วยที่แอปพลิเคชัน Viu นั่นเองค่ะแล้วก็ฝากไว้นิดนึงแฮชแท็กเลยนะคะผู้ชมคะมีคำเตือนโปรดระมัดระวังในการรับชมด้วยไม่งั้นคุณผู้ชมจะมีอารมณ์อ่อนไหวตามตัวละครในซีรีส์เรื่อง Love Alert นั่นเองค่ะ